ก็พบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็พามาตกปลาช่อนเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ออกมาแต่เช้านะครับ ก็มาเจอทางรถไฟครับคลองทางรถไฟ ผมก็จะตีเลาะคลองไปเรื่อยๆนี่ครับคลองที่สวยนะครับ มันมีขึ้นตลอดคลองครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนมั่งหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ ว่าวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ โอเคครับ มาอีกแล้ว นี่ครับ เป็นจ้อครับ จ้อก็ถือว่าเป็นแต้มครับ โอเคครับ เอา โอ้โห หลุด โอ้โห น้ำขึ้นดูเลย โอ้โห โอ้ FC ครับ เมื่อกี้มันหลุด น้ำขึ้นแบบดันน้ำขึ้นมาเลย ลั่น ดูครับ หมานไม่หมาน <laughs> ติดปลาขยง ตกเหยื่อ แดงตกตลอดครับ นี่ครับปลาช่อนจออีกแล้ว นี่ครับ ไซส์ 3ครับ โอเคครับ ช่อนจ้อครับ ตัวเล็กครับผม โอเคครับ นี่ครับ เป็นกระดี่สีชมพูครับ โอเคครับ ครับวันนี้ก็ขอไปก่อนครับ ปิดทริปแค่นี้ก่อนครับ ก็ได้อยู่ 3-4 ตัวครับ เป็นใช้กระดี่ตีครับ กระดี่สีชมพูของมีเฮครับ ผมก็ลองเอาของมีเฮมาตีดูสีชมพูครับ ก็กัดดีครับ ก็เดี๋ยวไปก่อนครับ หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ